ทุกคนครับ หลังจากที่หายกันไปนาน วันนี้เราจะมา ทำคลิปสุ่มผลแจกเด็ก ไม่อะให้ตัวเอง ถ้าได้ผลดี ก็ กินตัวเอง แต่ถ้าได้ผลไม่ดีแจกเด็กจ้า ตอนนี้มันจะตายแล้ว ผมขอตีวอสโมกหน่อย นั่นเดี๋ยวว่าละ มา ไอ้พวกมังกร โอ้ยให้ข้าตีหน่อย นั่นไงว่าละ อืมใช้ไม่ได้ นี่คันก็ไม่ได้คิว โอ้ จะมาตีทำไมวะ ตีช่วยไอ้ผงมังกรบ้าๆเนี่ยนะ มาเลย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  ชึบ อืม อืม แตก งั้นบอกไปสุ่มผลแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ต้องอยู่กันนานๆหน่อยสิ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนแล้วมั้งหรือไม่ก็อาทิตย์เนี่ยแหละ ขอโทษนะครับที่นารอนาน ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก ตอนนี้ ผมมารีวิวสอง map นะ แต่ Blox Fruits ทุกคนน่าจะรู้ดี เพราะตอนนี้ ผมได้ skill แสงเอาไว้ครบครบ skill ผมกะว่าสิ้นเดือนหรือไม่ก็ผมทำงานเสร็จหรืออะไรเสร็จเนี่ย ผมจะได้ผมมังกรถาวรวู้ เว็บด้วยนะ งั้นตัดไปตอนที่ถึงที่สมผลกันเลย ไม่ได้เจอกันนะก็ขอแวะสักหน่อยนะไดมอนด์ กระโปรงเหมือนเดิมนะนะ อุ๊ยไม่โดน แล้วผมจะใช้ combo ผมให้ดู นี่หุ่น dark stun skill skill กดเรื่อยๆนะครับ นี่นี่ มันซุปอืม ก็ปล่อยนกไฟไปแบบนี้ นี่ ก็ดี ไหนไปทางไหนทางนี้ มาเลย ไอ้ว่าบอม ผมตัดไปตอนที่มันใกล้ตาย ทุกคนตาอัพตอนนี้มันจะตายแล้ว ชึบ combo combo ถึงไม่ถึง นั่นไงว่าล่ะ Headshot จุ่ม ไม่ตายอีกอ่ะ นั่นโดนคาบูชาแชมป์ มันไม่ตายก็ดีแล้ว ผมใช้คาบูชาฆ่าแล้วกัน ไม่ฟาร์มโอ้ ไอผงไม่ฟาร์มมันแล้ว เล่นก็ฟาร์มอยู่ดี ไม่ใช่ไหนจะเสร็จ ไหนจะเสร็จวะเนี่ยเราแบบเนี้ย โอ้ใช่ไหนจะเสร็จวะ เออก็จบแล้วทุกคน เอาแล้วครับทุกคนวันนี้ตอนนี้เราถึงที่สมบูรณ์แล้ววู้ ทุกคนส่งได้ผลสปริงด้วย F I F I F D ออกไป งงวะ โอ้ช่างมัน อ่ะ ขอผล เกลือ เสือกอันนี้สูตรผมนะครับ แล้วก็ซูม ตึมโอ้โหโคตรแพงเลย โคตรดีเลยครับทุกคนผลโคตรดีเลยผมกินดีกว่า โคตรดีเลย ดีกับ ผีละ ไม่ได้เจอนาน หากันอยู่แล้ว อืม กับผล dark เปลี่ยนกลับไปผล dark ผล dark ไม่ขายแต่ผลแสงขายทั้งที่ผมมีทวันแต่ผล dark ผมก็มีทวัน แล้วจะเอามาเพื่ออะไรวะ ผลแสงนั่นแหละ ผมมีอะไรจะให้รีวิว ผมได้ครบทุก skill แล้วนี่ เอ้า เฮ้ยมาได้ไงวะอู้แหลกแหลกแหลกโคตรแหลก แหลกแหลก นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน ดูให้นานแน่ มา เอาวิธีสงครามหน่อยแล้วกัน เอ้า No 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 ผมไม่สู้ดีกว่าผมตัดเสียทั้งชีวิตเสียทั้งเงิน เงินจาก เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะทำสองวีแล้วกันจากการที่ล่ำลากันมานาน แต่ขอจะไกลนี่ก่อน โอเคผมฆ่ามันเรียบร้อย <laughs> ผลแพ้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ฟาร์มยาวๆ เลย แล้วกัน ฮะ แล้ว เออเอาฝั่งนี้นั่นแหละฟาร์มง่าย แล้วฝั่งโน้นดีกว่าฮะ งงว่ะ เอ๊ะวันนี้ผมไปฟาร์มฝั่งโน้นได้เลยว่ะเออนี่ว่า เดี๋ยวผมฟาร์มทีละตัวแล้วกันผมจะฟาร์มคาบูชาด้วย ไม่ได้หายไปกันนานก็ต้องมีอัปเกรดกันบ้างนะ เออ งงว่ะ แม็กมาตอนนี้ใช่ไหมทุกคน แม็กมาดีจ้า คิซารุป้าป้าป้า เออว่าไปผมลืมเปลี่ยนเลย ผมจะทำหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกวีสอง แต่ขาไฟผมไม่เอาหรอก มันทำยาก โคตรยากอีกด้วย แล้วไอ้นั่นก็มาแย่งผมฟาร์มอีกแล้วอ๋อไม่ใช่ดีกว่า ขอโทษครับที่เออไป โลเพสไม่อันนี้มันเป็น เอ้ย มามาผิดโซน แม็กมานินจานี่ของผม อ้ายงั้นผมเลยขอหาที่ฟาร์มก่อน หาไม่ค่อยเจอเลย โอ้ย เลี้ยวอะไรกันนะกันนะ เออนี่มันต้องตัวนี้ ก็เดินหาตั้งนาน โอ้กว่าจะเจอ ดูความสามารถของมัน ครับทุกคน เอาไป จุ่มมือ รู้ไหมทำไมผมมาตีสามร้อย เพราะผมทำเอาหมัด superhuman ก่อนไง เพิ่งสามร้อยสิบสาม โอเค fragment ห้าพันเงินอะไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ fragment เครียดเลย เรื่อง fragment นี่ผมก็เครียดมาก เพราะมันฟาร์มโคตรยาก fragment อะ โคตรเท่ ขออวดซะหน่อยแล้วกัน เกือบคิดว่ามันเป็นหมัดซุปละ หมัดซุปหมัดซุปหมัดซุปหมันไส้วะอืม มันต้องเอา skill หนึ่งอัดเข้าไปด้วย skill นี้อัดเข้าไปด้วย อันนี้อัดเข้าไปด้วย อันนี้ก็อัดเข้าไปด้วย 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 จะอัดเยอะเลยขนาดนี้อืม อันนี้ก็อัดเข้าไปด้วยอันนี้ก็อัดเข้าไปด้วย อันนี้ก็อัดเข้าไปด้วย อันนี้ก็อัดเข้าไปด้วยอันนี้ก็อัดเข้าไปด้วย เอ้ย งั้นผมฟาร์มจนผมรับเคยตอบ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมไปทำผมไปทำคลิปลงดันดีกว่า น่าจะดีใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้หมัดเงือกนะ ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวผมจะใช้ผลดาบ แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะผมจะใช้ อีกคลิปหนึ่งผมจะ ทำเป็นสองคลิปนะวันนี้ ลงดันหนึ่งคลิปอันนี้หนึ่งคลิป ลงดันหนึ่งรอบพอ งั้นสำหรับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วแต่ขอไม่ใส่ intro นะขี้เกียจ ใส่ยาก จะใส่ได้ก็ต้องหลุดเกมหลุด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  ฮะ คอนเทนต์ เออ ขอขอไปไฟสัก หนึ่งสองรอบ อะไรวะเนี่ยกลับดีกว่า ก่อนที่จะตายได้เรื่อง งั้นคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ จุกรู เสียงเป็นไรวะ ก่อนลาก่อนล่ำลา เราจะไปเปลี่ยนเป็น ไปเลยว่าที่เลย ตอนเลเวลหนึ่งพันที่เราอัดคลิปไปให้ดูกันนะ ทุกคนเทาดูใช่ไหม เราเปลี่ยนกับซาบิ เฮซาโบ หมัดดากอน ตุ้ม ไปแล้วไปละคลิปนี้ เอ้า ลืมกดปิดคลิปไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็นคนมืด ให้ทุกคนดูลากัน ไปละ